สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาคมครับ วันนี้ตุลมีภารกิจพิเศษครับ วันนี้ตุลจะมาปลูกต้นไม้ แต่ตอนนี้จะเดินไปซื้อดินก่อนนะครับ พอดีไปซื้อต้นไม้มาจากการ F ใน Shopee ครับ เป็นต้นที่อยากปลูกมานานแล้วแหละ แต่ว่าเห็นราคาก็จะแบบอู้ ไม่กล้าซื้ออะไรอย่างเงี้ย ครั้งเนี้ย F มาได้ราคาถูกมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ขอไปซื้อดินก่อนนะครับ ครับหลังจากซื้อดินมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเริ่มปลูกต้นที่พูดถึงกันนะครับ ก็คือต้นที่ตุล F มานะครับ ก็คือต้นนี้ครับ เป็น ต้นไทรใบสักครับ ต้นไทรใบสักเป็นไม้ฟอกอากาศอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่กำลังได้รับความนิยม ปลูกที่ตามคอนโด ปลูกที่ตามห้องหรือที่ทำงานมากมายนะครับ เพราะว่า ฟอร์มน้องจะสวยนะครับ ใบมีความสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญน้องก็ค่อนข้างที่จะถึกทนด้วย คือการเลี้ยงน้องใช้คำว่าก็คงจะเลี้ยงไม่ยากใช่ไหมถ้าเปิดตามเน็ตตามอะไรดูคือน้องจะชอบแสงแดด อยู่บ้างนะครับ แต่น้องจะไม่ชอบความชื้นแฉะอะไรยังไงนะครับ อันนี้ตุน F มา 2 ต้น 80 บาท เฉลี่ยต้นละ 40 บาท ครับ คือก็ราคาถูกถูกนะ แต่ว่าน้องอาจจะมีตำหนินิดนึงคือ ใบอาจจะแหว่งแหว่งไปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เสร็จแล้วครับไทรใบสัก สองต้น ใส่หินกรวดสวยๆหน่อย